นี่มาใส่แกบกันเด้อจ้า ปลูกเสร็จแล้ว เหลืออยู่แปลงเดียว นี่เรามาปลูกหอมกัน มาเบิ่งอ้ายเลาใส่แกบ รถแกบสวน ทางสวนอื่นเป็นจั่งใดบ่รู้ แต่ทางสวนเราเป็นจั่งซี้ ก็สิประมาณนี้ ยู้รัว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 ไป ฝนก็สิตกห่ำเดะ หน้าฝนก็สิเอาใจฟ้าฝนยากแหน่จักหน่อย